แนะนำตัวเองนิดนึงครับ
สวัสดีครับผมวิดไฮเปอร์นะครับ
พี่วิทย์หายไปไหนมาครับ
ที่จริงๆก็ไม่ได้หายไปตรงไหนครับหลังจากหมดสัญญากับ RS นะครับผมก็มาทำร้านอาหารแล้วก็ร้านเหล้าชิวๆนะครับกับเพื่อนแล้วก็คิดว่าจะออกเพลงด้วยตัวเองนะครับแล้วก็เปิดค่ายเองเล็กๆแต่บังเอิญว่าได้มาเจอกับพี่ๆเพื่อนๆที่ maxx fourteen นะครับพี่ทศนะครับเราก็เลยได้ทำเพลงนี้ครับใช่
พูดถึงที่มาที่ไปของเพลงนี้นิดนึงครับว่ามีเพลงนี้ชื่อว่าอะไรแล้วเป็นมายังไง
ครับพูดถึงเพลงเพื่อนแท้มีจริงนะครับจริงๆแล้วเพลงนี้เป็นของพี่ติ๊กอริยะนะครับโปรดิวเซอร์แต่งไว้เองแล้วก็ทำดนตรีไว้เรียบร้อยและเผอิญว่าพี่ทศซื้อมานะครับพี่ทศเจ้าของค่าย maxx fourteen ได้ซื้อมาแล้วก็มาหาคนร้องแล้วก็หลายๆคนร้องเขาเขาก็รู้สึกว่ายังไม่ happy แล้วเผอิญว่ามาเจอคุณปราโมทวิเลวนะที่อยู่ในค่ายด้วยโมทก็บอกว่าเพลงนี้เหมาะสำหรับวิดไฮเปอร์เพราะมันด่าๆจิกๆเป็นสไตล์วิทน่าจะโอเคกว่าพี่ทศก็เลยส่งให้ผมฟัง
ได้ฟังเพลงนี้ครั้งแรกแล้วรู้สึกยังไงบ้าง
รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นเพลงที่เหมือนแบบเพื่อนรักเพื่อนนะ
อ่าฮะ
แล้วคอย take care เพื่อนทุกอย่างดูแล take care ยิ่งกว่าผู้หญิงเลยนะครับเพราะจริงๆแล้วผมว่าเพลงนี้มันให้กำให้กำลังใจเพื่อนต่อเพื่อนด้วยกันยิ่งยิ่งยิ่งฟังแล้วยิ่งชอบแล้วมันให้กำลังใจหลายๆอย่างเลย
ในชีวิตพี่วิทย์ใครคือเพื่อนแท้ครับ
โอ้โหเพียบเลยฮะผมจริงๆแล้วผมจะเลือกคนที่เป็นเพื่อนแท้จริงผมจะคบคนทุกคนนะครับหลายๆคนที่เป็นเพื่อนกันนะคบเยอะแต่คนที่เป็นเพื่อนแท้ผมจะเลือกไม่กี่คนไอ้อย่างที่จริงๆใจผมคบกันมาตั้งนานก็คือคุณปราโมทวิเลวนะเนี่ยแหละครับเพื่อนแท้ผมตั้งแต่ตอนที่เราเป็นอินดี้ด้วยกันนะครับตอนออกเพลงอินดี้อินดี้แล้วเราก็เจอกันเราลุยมาด้วยกันตลอดนะครับเนี่ยก็คือเพื่อนแท้โมก็ยังนึกถึงผมว่าเพลงนี้เหมาะสำหรับผมใช่
อยากให้เล่าเรื่องราวของ เอ็ม วี เพลงนี้นิดนึงครับ
เรื่องราว เอ็ม วี ก็คือก็เหมือนคนคนหนึ่งที่แบบว่าอกหักจากผู้หญิงแล้วก็ก็ชวนเพื่อนมาดูแลกันเพื่อนก็คอยจะมา support ตลอดเวลาอกหักทีไรก็เรียกเพื่อนตลอดเรียกเพื่อนตลอดแล้วเรายังไม่ไม่วายที่จะออกในเมื่ออกหักแล้วยังไปหาคนอื่นยังจะจีบคนอื่นอีกเพื่อนก็ยังเตือนอยู่ว่าเฮ้ยมันเขาก็มีแฟนอยู่แล้วนะมันก็เหมือนว่าก็มีเรื่องมีเรื่องก็ยังจะเอาอีกจะหาอีกหาอีกคือไม่เข็ดแต่ยังไงแล้วเพื่อนก็คอย support คอยดูแลออกตัวให้เราตลอดแม้กระทั่งโดนต่อยเองเพื่อนก็ยังดูแลเนี่ยแหละครับเพื่อนแท้ยังไงก็ไม่ทิ้งกันถึงจะอกหักยังไงเขายังอยู่นะเขาก็ถึงบอกว่าถ้าผู้หญิงเขารักมึงจริงเขาคงไม่ทิ้งมึงไว้กับกู
อืม
ใช่ไหม
อืมความพิเศษของ เอ็ม วี เพลงนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็จริงๆเพลงพิเศษเพลงเพื่อนแท้มีจริงบอกได้เลยว่าผมเล่น เอ็ม วี เป็นครั้งแรก เอ็ม วี ที่เป็นพระเอกนะฮะเล่นเป็นพระเอกนะครับแล้วก็ได้คุณปราโมทเพื่อนแท้กันเนี่ยฮะมาเล่นเป็นเพื่อนพระเอกโอ้ย feel มันสนุกสุดเหวี่ยงมันมากนะครับคุณจะได้รู้ว่าสองคนนี้ไม่เคยเล่นด้วยกันมาก่อนไม่เคยเล่นเป็นพระเอกแล้วเพื่อนพระเอกแล้วเล่นเล่นไปแล้วแล้วเรื่องราวมันจะเป็นยังไงต้องติดตามครับบอกว่าเจ๋งจริงครับ
ขอฟังท่อนฮุกสักสดๆหน่อยได้ไหมครับ
มันจะดีไหมฮะจะดีนะ โบราณว่าไว้ผู้หญิงไม่ไรถูกใบพุทรา จะไปเสียน้ำตาทำไมแล้วไอ้เพื่อนเกลอ มึงมีกูอยู่ตรงนี้กูยังยิ้มให้มึงเสมอ รักแท้มันหาไม่เจอ แต่เพื่อนแท้นั้นมีอยู่จริง ถ้าผู้หญิงเขารักมึงจริง เขาคงไม่ทิ้งมึงไว้ กับกู ประมาณนั้นครับ เพื่อนแท้มีจริง
ฝากช่องทางการติดตามพี่วิทย์หน่อยครับ
ครับช่องติดตามของวิทยเปอร์ก็วิทยเปอร์มี channel นะครับฝากด้วยนะครับวิทยเปอร์แล้วก็ TikTok ก็พิมพ์ว่าวิทไฮเปอร์ underscore วิท underscore ไฮเปอร์นะครับภาษาอังกฤษจะมีทั้ง Facebook มีอะไรในนั้นหมดเลยฝากติดตามด้วยนะครับทุกๆอย่างนะครับฝากทุกคนดูแลด้วยเพื่อนแท้มีจริงถ้าผู้หญิงเขารักมึงจริงเขาคงไม่ทิ้งมึงไว้กับกูจำไว้